พาคุณผู้ชมไปที่ตลาดโรงเกลือเลยแล้วกันครับปรากฏว่ามีชาวบ้านเขามาถ่ายคลิปได้ให้มีการตรวจสอบหน่อยว่าเป็นพระจริงหรือพระปลอมว่ามีพระรูปหนึ่งมารับบิณฑบาตครับแต่ว่าเที่ยงแล้วยังไม่กลับครับ
ที่นี่เขาไม่มีเวลาใส่ข้าวเข้าใจไหมเขาจะใส่แต่ปัจจัย5 บาท10 บาทหรือบางทีก็20แค่นั้นละโยมจ้า
ใช่เพราะหนูก็บอกว่าหนูไม่เคยเห็นพระที่ไหนเที่ยงแล้วเขายังบิณฑบาตหรือว่า10
ถูกต้อง
โมง11 โมงถูกไหมใช่อันนี้
ไม่ใช่เที่ยง <laughs> บอกว่า 10 โมงกว่า
ไม่คือ10 โมงกว่าแต่หนูจะเห็นแค่แบบว่า8 9 โมงเขาจะเข้าวัด
แบบนี้ก็มี
มีเวลา
ค่ะ
คุณผู้ชมเคยเห็นไหมครับ
เขาจะใส่แต่ปัจจัย 5 บาท10 บาทหรือบางทีก็ 20แค่นั้นละโยม
พระออกมาบิณฑบาต แต่ ไม่ได้รับสิ่งของที่ชาวบ้านเอามาใส่บาตรนะ
ใช่เพราะหนูก็บอกว่าหนูไม่เคยเห็นพระที่ไหนเที่ยงแล้วเขายังบิณฑบาตหรือว่า10
รับแต่ปัจจัย เป็นเงิน5 บาท 10บาท
โมง 11
หรือ
ไม่ใช่
โมงถูกไหม
บางทีก็ 20
เที่ยง
ใช่อันนี้
บาท
ค่ะ
ไม่คือ10 โมงกว่าแต่หนูจะเห็นแค่แบบว่า8 9 โมงเขาจะเข้าวัด
บอกโยมแบบนั้นด้วย หลายคนก็สงสัยสิครับว่าเป็นพระจริงหรือเปล่า
แล้วที่นี่เขาก็ไม่มีปัจจัยไม่มีอาหารถูกไหมอาจารย์แล้ว
ปกติเนี่ยเราจะเห็นพระมาบิณฑบาตก็คือตื่นเช้ามาทันทีที่เห็นลายนิ้วมือพระก็สามารถออกบิณฑบาตได้
เขามีแต่ปัจจัยหนูก็เลยถามว่า ไม่แปลกเนาะทำไมที่นี่เขายังเดิน
ค่ะ
แล้วไม่เกิน8 โมง 9 โมงครับก็ต้องกลับเข้าวัดแต่ปรากฏว่าพระรูปนี้ครับ
แล้วอาจารย์วัดอยู่กรุงเทพใช่ไหมคะ
ไม่กลับเข้าวัดเลย ผู้หญิงคนหนึ่งเขาก็ถ่ายคลิปมาเอามาแชร์ไว้ครับอยู่ที่ตลาดโรงเกลือที่สระแก้วทีมข่าวของเราก็โทรศัพท์ไปสอบถามเจ้าของคลิปก็บอกว่าแม่ค้าและลูกค้าที่ตลาดโรงเกลือส่วนใหญ่เป็นชาวกัมพูชาครับชอบใส่บาตรด้วยเงินและจะมีพระ สายก็พากันกลับวัดแต่พระรูปนี้ในคลิปครับสายแล้วก็ยังไม่ยอมกลับวัดใกล้ๆจะเที่ยงแล้วก็ยังไม่ยอมกลับวัดครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเธอก็เลยบอกว่าเป็นพระจริงหรือเปล่าก็ไปขอตรวจสอบว่ามีใบสุทธิจริงหรือเปล่าพระรูปนี้ก็โชว์ใบสุทธิให้ว่าเป็นพระจริงมีหมายเลขด้วยแล้วก็มีชื่อวัดด้วยแต่สุดท้ายครับพอไปตรวจสอบว่าวัดแห่งนี้อยู่ที่สระแก้วจริงหรือไม่ปรากฏว่า ไม่เจอ
อ้าว
อ้าว
เอาแล้วจำวัดที่ไหนอะ
ค่ะ
วัดที่ใดใบสุทธิครับไม่มีชื่อด้วยก็อยากจะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงไปตรวจสอบหน่อยนะครับว่าเป็นพระจริงหรือพระปลอมเพราะว่าพระรูปนี้เนี่ยมีพฤติกรรมไม่เหมาะสมคือถ้าจะมาบิณฑบาตเนี่ยไม่มีใครว่านะ
ค่ะ
8 โมง 9 โมงกลับวัดสิครับแต่นี่อยู่ถึงเที่ยงอาศัยความศรัทธาของชาวบ้านในพื้นที่หากินแบบนี้เธอบอกว่า ไม่น่าจะเหมาะสมนะ
ค่ะแล้วความที่อยู่ตลาดโรงเกลือแล้วก็เลยมีคนตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะมาจากทางฝั่งกัมพูชาด้วยหรือไม่อย่างไรอยากให้ตรวจสอบ
ครับ ก็นั่นน่ะสิ พระรับแต่เงินน่ะ
อืม ได้ด้วยหรือฮะ
ครับ
จะเที่ยงแล้วด้วยนะ
ฮะ
วันดี สนุกฟรี ดีทุกวัน วันดีโหลดฟรีได้แล้ววันนี้